เปิดชีวิตชาคริตแย้มนามหลังคาสโนวาสู่ชาวไร่ชาวสวน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของชาคริตแย้มนามกับภรรยาสุดสวยแอนภัทธิรา กับทายาทลูกชายอย่างน้องโพวัยสองขวบ ที่เข้ามาเติมเต็มสีสันให้กับครอบครัว ซึ่งช่วงนี้เราจะเห็นว่าครอบครัวนี้ เขากำลังขยับขยายธุรกิจและบ้านให้ใหญ่โต และให้มั่นคงมากขึ้นพร้อมกับเดินหน้าปั๊มลูกคนที่สอง โดยล่าสุดนั้นทางชาคริตได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิต จนกระทั่งมีครอบครัวผ่านรายการแฉ โดยเจ้าตัวเผยว่าเรื่องการสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด เนื่องจากโตมาจากแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ตามหามานานจนมาเจอช่วงที่คิดว่าเหมาะที่สุดในชีวิต เพราะที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตคุมมามากพอสมควรแล้ว ซึ่งเขาเผยอีกว่าที่จันทบุรี เขามีสวนของตัวเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็คิดว่าบั้นปลายชีวิตค่อยกลับมาใช้ชีวิตกับธรรมชาติ แต่พอถึงจุดหนึ่งกลับมานั่งคิดว่าทำไมต้องรอถึงบั้นปลาย จนกระทั่งมาลงเอยกับภรรยาแอนที่จันทบุรี กับสถานที่ที่ห่างกันไม่ถึง สิบห้า นาที ซึ่งสาวแอนก็ไม่ได้สนใจเรื่องการทำสวนสิ่งมรดกตกทอด ที่ตายายนั้นก็เลยมานั่งคุยกัน รวมไปถึงเรื่องลูกชายจึงคิดว่าควรบุกเบิกและทำสร้างให้เป็นบ้านของเรา เพื่อน้องโพด้วย ซึ่งความสุขที่ได้รับชาคริตเผยว่าที่ผ่านมาได้ทำอะไรมาหมดแล้ว กับชีวิตที่โลดโผนอยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากบินไปไหนก็ไป แต่สิ่งที่เราโหยหา คือครอบครัวและลูก ซึ่งเขาเป็นคนหนึ่งที่อยากมีลูกมาก เมื่อมีลูกแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าเติมเต็มจนอธิบายออกมายากมาก คนมีลูกเท่านั้นที่จะเข้าใจ ซึ่งตั้งแต่มีลูกชีวิตเปลี่ยนไปมาก จากนอนตื่นสายตื่นเย็นกลายเป็นตื่นหกโมงเช้าไปส่งลูกกลับมาดูแลตัวเองโดยการเข้ายิม ดูแลตัวเองและไปถ่ายละครจนทีมงาน เพื่อนดาราตกใจว่าเขามาถึงกองไวขึ้น นั่นเองล่ะค่ะ